Anime Vanguards และในที่สุดนะครับผมก็ได้ Familiar สุดโหดของโอบิโตะสักที แล้วไปไงมาไงไม่รู้นะครับ ไปกดสุ่ม trade หลังไมค์ได้โอบิโตะ Monarch เฉยเลย แบบนี้ก็ perfect combo เลยสิครับ ซึ่งมันจะโหดขนาดไหนนะครับ แฟมนี้ควรหาหรือเปล่านะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกัน ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมลิกกับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกม Anime Vanguards นั่นเองนะครับผมและอย่างที่รู้กันเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวละครนะครับอย่างโอบิโตะ shiny ของผมนะครับที่ไปไงมาไงไม่รู้นะครับสุ่มได้ Monarch เฉยเลย วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโดน buff มาแหละนะครับผมแต่แอบน่าเสียดายนะครับไม่ได้เป็นการ double evo นะครับผมคือมันมาในรูปแบบ Familiar ก็อย่างที่รู้เลยนะครับตัว Familiar ที่ถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อโอบิโตะนะครับก็คือเจ้าตัวคู่ในตัวนี้แหละเดี๋ยวความสามารถมันเนี่ยเราจะพูดให้ฟังนะครับผมซึ่งบอกเลยว่ามันมีความน่าสนใจอยู่YuzuBux ร้านบริการ gift game pass rate ดีบริการเร็ว gift ได้ทุก map ใน Roblox เปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้เลย วิธีการหานะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมคือมาที่ปุ่มอีเวนต์ตรงขวามือตรงนี้นะครับเลื่อนลงมานะครับหาหมายเลข 8 นะครับหรือว่า Solitary Ninja นั่นเองนะครับกดเข้ามามันจะมี mission ให้เราเล่นทุกๆวันนะครับผมซึ่งจะรีประมาณ 7-8 โมงเช้าประมาณนี้นะครับซึ่ง mission มันก็จะมี 3 อันด้วยกัน หลักๆ แล้วเนี่ยก็คือต้องเล่นตัว Legend Stage Sand Village Act 1นะครับผมเป็นจำนวนประมาณ 5 ครั้งนั่นแหละพูดง่ายๆโดยที่เราต้องใช้ตัวโอบิโตะนะครับแบบ EVO แล้วนะครับกับตัวละคร Legendary นะครับหรือต่ำกว่านั้นนะครับพูดง่ายๆก็คือตัวตังนั่นแหละโดยที่แต่ละ quest เนี่ยมันก็จะได้เหรียญนะครับถ้าเราเล่นครบ3 quest ในวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้เหรียญมาทั้งหมด 20 อัน วิธีการแลก Familiar เนี่ยนะฮะก็เข้ามาที่ shop นะครับผมมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับโดยใช้ 100 เหรียญนั่นเองนะครับผมก็คือว่าเราต้องเล่นไอ mission ตัวเนี้ยเป็นจำนวน 5 วันด้วยกันนะครับผมแล้วก็สามารถแลกเจ้านี้ได้ละก็ณเวลาที่อัดคลิปนี้นะครับมันเหลือประมาณ 5-6 วันตรงนี้นะครับผมก็ใครอยากได้นะครับก็รีบนิดนึงนะ Lawabux ร้านให้บริการ gift game pass รับกดผล Blox Fruits Robux แบบ VIP Server และ ID Pass ตัวละครเทพๆแบบ Blox Fruits และบริการ Roblox อีกมากมาย ใครสนใจใช้บริการลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้เลย ต่อมาก็ความสามารถของ Familiar นี้นะครับผมซึ่งมันจะมีความสามารถหลักๆอยู่ทั้งหมด 3 อัน ความสามารถแรกเนี่ยนะฮะอันนี้ผมว่ามันเชิงเป็น mechanic การเล่นนะเขาบอกว่าถ้าเราขายโอบิโตะเนี่ยนะครับเราจะไม่ได้ตังค์คืนมาเลยนะครับผมแต่ว่านะครับในการวางโอบิโตะครั้งต่อไป มันจะฟรีนะครับผมและอัปเกรดเนี่ยมันจะเป็นไปตามตัวที่เราเพิ่งขายไปอ่ะซึ่งไอ้เจ้าความสามารถนี้เนี่ยมันจะมี cooldown อยู่ที่ 10 วินาทีนั่นเอง ความสามารถนี้เนี่ยคือมัน feel คามุยเลยนะคือสามารถแบบ warp ไปตามตำแหน่งได้นะครับผมแต่ก็แอบน่าเสียดายนะครับที่มันไม่ได้เป็น skill active ให้กดแล้วก็ย้ายที่เนาะด้วยความที่เกมเนี่ยไม่ได้ buff ตัวละครนี้ในรูปแบบของการ double evo นะครับซึ่งก็แอบน่าเสียดายนะอาจจะเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์หรืออะไรก็ไม่รู้แหละเขาก็มาในรูปของ Familiar นะครับที่มันเล่นกับ mechanic ตรงนี้นะครับผมแต่ว่าหลักๆ แล้วเนี่ยมันก็คือเหมือนในตัวโกจิต้าแดงเลยนะครับที่สามารถ warp ไปที่ต่างๆ ได้อะแต่อันนี้เนี่ยมันมาในรูปแบบที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่ามันมีเหตุผลนะครับว่าทำไมมันจะต้องเป็นการขายวางเนาะนำมาสู่ความสามารถถัดมานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่า ทุกๆครั้งนะครับที่เราวางโอบิโตะเนี่ยนะครับผมมันจะทำการเผามอนทั้งหมดเลยใน range นะครับเป็นจำนวน 30% นะครับของ damage ตัวนี้เผาประมาณ 8 วิ อันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามันเอาไว้ combo กับตัว mechanic ความสามารถแรกนั่นแหละนะครับผมคือแบบเวลาเราขายปั๊บเราวางใหม่นะครับมันก็จะโดน burn นะครับผมยิ่งตัวละครที่เราขายมาแม่งอัปเกรดเยอะนะครับระยะมันก็เยอะ damage มันก็เยอะนะครับพอเวลาเราวางใหม่เนี่ยระยะการเผามันก็จะเยอะขึ้น damage มันก็จะเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนความสามารถสุดท้ายนะครับอันนี้คือง่ายๆเลยนะครับตรงไปตรงมานะครับบวก damage 650% นะครับผมก็คือคูณ 7 ครึ่งเลยทีเดียว ส่วนระยะเนี่ยก็บวกมาด้วยนะครับน่ารักหน่อยนะครับ 20% ทั้งหมดทั้งมวลของ Familiar อันนี้เนี่ยก็ buff โอบิโตะขึ้นมาพอสมควรนะdamage เนี่ยมันอาจจะสูสีคู่คี่กับตัวละครอัปเดตปัจจุบันได้อยู่มั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับยังไม่ได้ลองเล่นนะครับผมใครที่รู้ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันก่อนได้ แต่มุมมองผมเลยเนี่ยเอาแบบก่อนเล่นนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็น mechanic ที่ ไม่ค่อยจำเป็นนะดูไม่ค่อยจะได้เล่นอะไรแบบนี้แต่นั่นแหละนะฮะหลักๆ กูก็คิดซะว่ามัน buff damage ละกันนะครับบวกมา 7 เท่าครึ่งเนี่ยมันก็น่าจะทำให้ damage ตัวนี้เยอะอยู่นะครับไอ้เหี้ยคู่ในตัวเหี้ยเนี่ยกูคิดว่าแม่งมีประโยชน์แค่นี้เลยก็นั่นแหละนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวกันนะครับถึงแม้ว่าแอบเสียดายนิดนึงนะคือความสามารถมันดูไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่ามัน buff ก็คือมัน buff นะครับและกูเป็นคนที่ชอบการ์ตูนเรื่องนารูโตะมากนะครับมัน buff ตัวละครเรื่องนารูโตะมากูโอเคแต่ถ้าทีมงานว่างนะครับช่วย buff พระเอกกูด้วยนะครับผมพระเอกกูนอนอืดนอนแห้งนอนกากตรงนี้มานานละเจ็บห่าแล้วกูดันปั้นมาซะสุดเลยนะครับเอาทั้ง shiny เอาทั้งโมไงไอตอนอัปเดตแรกๆมากูเลยรีบกดนะครับนึกว่าจะเก่งนะครับสรุปกากฝากด้วยนะครับทีมงานนะครับผมรักนารูโตะผมมากนะครับช่วย buff มันที ถ้าจะให้ดีเนี่ยช่วยทำเป็น double evo ด้วยนะครับไม่เอาแบบ familiar แบบนี้นะ Starbux ร้านรับฟาร์มเกมต่างๆใน Roblox บริการ Robux แบบกลุ่มและตัวละครเทพๆแบบ Roblox ต่างๆอีกมากมาย สนใจใช้บริการลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับมาเริ่มกันเลยนะครับซึ่งผมใช้โหมด sandbox ไม่เป็นนะครับขออนุญาตมารีวิวในโหมด Infinity แล้วกัน วางมาปั๊บนะครับ stat เริ่มต้นนะครับของโอบิโตะนะครับ Monarch บวก Familiar ใหม่มานะครับ damage นะครับอยู่ที่ประมาณ 92,000นะครับ cooldown 5.2 ระยะ 24.8 เชี่ยก็โหดอยู่เหมือนกันนะครับผมและคือตัว cooldown เนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆด้วยนะครับตาม passive ของเขานะครับที่มันจะลดทุกๆ wave นะครับ3%เต็มที่อยู่ที่ 12%เนาะก็คือวางโง่ๆไปเลยนะครับใน wave แรกๆนะครับแล้วก็เอาเวลา4 wave นั้นเนี่ยไปอัพตัวตังหรืออะไรก็ว่าไปเชี่ยแต่กูว่าวางปั๊บ damage ประมาณ 92,000นะครับและเนี่ยเราปล่อยมาเกิน4 wave แล้วนะครับ cooldown มันลดสุดแล้วเนาะอยู่ที่ประมาณ 4.6 วินะครับไม่ใช่กูว่าใช้ได้นะ ผมไม่รู้ว่ามันสามารถสู้ตัวละครสมัยใหม่ๆที่ได้ Monarch ไปได้ไหมนะครับแต่กูว่า 92,000นี่มันก็ใช้ได้อยู่ ระยะก็เรียกได้ว่าผมว่ามันก็แอบน้อยนะแต่ว่ามันก็โดน buff มาเหมือนกันนะประมาณ 20%นะครับผมก็ถือว่าถ้าหามุมวางดีๆก็น่าจะได้อยู่นะ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปโฟกัสในส่วนของความสามารถหลักของแฟมอันนี้นะครับผมจะมาโฟกัสในเรื่องของ stat ก่อนนะครับว่าไอ้เจ้าแฟมตัวเนี้ยมัน buff โอบิโตะมาขนาดไหนเนาะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะอัพให้มันเต็มไปเลยแล้วกันแฟมใหม่ของโอบิโตะนะครับบวกกับโอบิโตะที่มี Monarch เนี่ยอัพเต็มมานะครับ damage อยู่ประมาณ 516,000เลยนะครับ cooldown 4.6 นะครับเมื่อ passive เต็มนะครับส่วนระยะนะครับอยู่ที่ 8.3 DPS เนี่ยอยู่ประมาณ 112,000 ก็ผมว่ามันก็ไม่ได้ meta อะไรอ๋อไอ้เหี้ยแต่ลืมไปนะครับผมคือ passive ที่ 2 ตอนนี้มันทำงานแล้วนะครับเมื่อเราอัปเกรดถึงขั้น 8 เนี่ยนะครับมันจะปลดล็อกอันนี้นะครับก็คือว่าการตีทุกๆครั้งเนี่ยครับมันจะตีติดเผาด้วยนะครับผมซึ่งจะเผา 30% ของ damage นั่นเอง 30% ของ damage ก็น่าจะประมาณสัก150,000ได้มั้งนะครับผมอ่ะบวกลบกันอ่ะเฮียกูว่า DPS ก็ไม่เกิน150,000อยู่ดีอ่ะก็จะเรียกว่า fam นี้เนี่ยมันมา buff ให้โอบิโตะเป็นถึงขั้น meta เลยไหมเนี่ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ต้องฝากเพื่อนๆแล้วนะครับเพราะว่ากูก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่าตัวอื่นเนี่ยความสามารถอะไรมันคือยังไงเนาะกูไม่รู้ไงว่าไอ้ DPS แสนกว่าตัวเนี้ยมันถือว่าโหดหรือยังนะครับผมแต่ว่าไอ้เนี่ยมันก็ดูโอเคนะมันก็ถือว่า buff มาก็อยู่ในระดับที่กูว่ามันน่าจะเล่นได้อันนี้ก็จบในส่วนของการ buff ไปนะครับผมแต่ว่าความสนุกของไอ้เจ้า family อันนี้เนี่ยนะครับผมว่ามันน่าจะอยู่ที่ไอ้ความสามารถ1กับ2นี่แหละก็คืออันแรกนะครับถ้าเราขายตัวละครนี้นะครับเห็นไหมฮะมันจะขึ้นศูนย์เลยนะครับคือเราขายไปแล้วเราจะไม่ได้ตังค์นั่นเองครับผมอ่ะขายมาเดี๋ยวเรารอมอนแบบเต็มๆวงกันนิดนึงนะฮะโอเคมาประมาณนี้ประมาณนี้น่าจะได้อย่างได้แล้วมั้งไอ้เหี้ยอ่ะวางมานะครับเห็นไหมฮะมอนทุกตัวในวงโดนเผาหมดเลยฮะเชี่ยนะฮะก็ถือว่าโหดอยู่เหมือนกันนะมันอารมณ์เหมือนมันจะ nuke กันนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ nuke นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งการเผาเนี่ยมันก็เหมือนเผาของตัวมันเลยนะครับผมที่มันจะตีและติดเผา 30% นะคือถ้าไอตัว fam เนี้ยมันสามารถเผาแรงกว่านี้ได้เนี่ยกูว่ามันน่าจะโอเคอยู่ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่ากูว่ามันก็ยังพอมีประโยชน์อยู่แหละนะครับคือมันก็เหมือน skill ย้ายร่างของโกจิต้าแดงอะสมมุติถ้าแบบเราเล่นหน้าบ้านนะครับเราอัพเต็มไปแล้วนะครับและมัน wave 15นะครับไม่รู้อะไรยังไงนะครับมีมอนแม่งอยู่หน้าบ้านตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วเราแบบไอ้สัตว์เราทำอะไรไม่ทันละไอ้ห่าแล้วก็ขายโอบิโตะนะครับแล้วก็มาวางตรงนี้ให้มันเผาตุ้มนะครับผมแล้วเราก็ตีมอนจัดการต่อไปได้เลยนะครับเพราะว่าอัปเกรดเนี่ยเราไม่ต้องเสียตังค์อัปเกรดแล้วไงมันก็ดูจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมซึ่งไอ้ skill ความสามารถนี้เนี่ยมันมี cooldown ด้วยนะครับคือมันไม่สามารถสแปมทำได้เนาะเนี่ยเห็นไหมฮะ เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยคือมึงไอ้เหี้ยคือ cooldown มันมีก็จริงแหละถ้าเราไม่ทำในเงื่อนไข cooldown คือกูต้องอัพใหม่อย่างนี้เลยเชี่ยเดี๋ยวนะแล้วถ้ากูขายวางใหม่มึงจะเป็นแบบอัพเต็มอ๋อโอเคเชี่ยตกใจเลยสัตว์กูนึกว่ามันจะไม่เป็นตัวอัพเต็มแล้วก็เวลาจะใช้นะครับก็คำนวณกันดีๆนะครับแบบขายวางปุ๊บปั๊บมันได้อยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าเราใช้ไปแล้วปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมฮะถ้าเราไม่รอ10วินะครับมันก็จะอย่างนี้นะครับผมเราขายวางใหม่ก็ยังไม่ได้นะครับคือเราต้องรอ10วินั่นเองนะแล้วเหมือนเขาจะมีบอกตรงนี้ด้วยนะครับว่า free placement เนี่ยคือเราต้องรอนิดนึงนะก็เรียกได้ว่าจะใช้ความสามารถนี้เนี่ยก็ต้องนับเลขกันหน่อยละเพราะว่ามันเหมือนตัว map มันจะไม่ได้มีบอกอะไรขนาดนั้นนะคือถ้ามึงทำแบบนี้ทำไมมึงไม่ทำให้มันแบบวางไม่ได้ไปเลยวะไอ้เหี้ยคือมันน่าจะเป็น mechanic แบบว่าเอาไว้กันวางครั้งที่3มากกว่านะครับเพราะว่าอ่ะเนี่ยผมรอมาสักแป๊บหนึ่งละ cooldown 10วิมันน่าจะได้แล้วเนาะผมทำแบบสแปมเลยนะอ่ะขายปุ๊บวางปั๊บอ่ะเนี่ยมันคือได้นะครับผมแต่ว่ามัน มี cooldown เมื่อกี้เพื่อเอามากันในการวางครั้งที่ 3 มากกว่านะครับไม่งั้นก็คือแบบมึงก็เผาก็ได้รัวๆมันก็อาจจะดูโกงไปสักนิดนึงโอเคก็ประมาณนี้นะฮะส่วนตัวผมว่ามันก็ buff มาให้ตัวละครนี้มันดูมีอะไรมากขึ้นนะครับแต่ถามว่าเก่งไหมไม่รู้เหมือนกันถ้าเทียบกับ meta ตัวอื่นเนี่ยเพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงบ้างฮะนะแต่ส่วนตัวผมว่ามันน่าเล่นขึ้นนะอาจจะได้เห็นหยิบจับไปใช้บ้างนะครับผมถึงแม้จะแอบเสียดายนะครับที่มันไม่ได้เป็นการ double evo นะครับผมแบบไอ้เชี่ยเป็นร่างแบบ10หางนะฮะเป็นร่างเซียนอะไรของแม่งอะไรเงี้ยเชี่ยมันน่าจะเท่อยู่นะก็ช่วงนี้เนี่ย Vanguard ก็พูดตรงๆว่าก็เจอหนักอยู่เหมือนกันนะครับเรื่อง DMCA นะครับตัวเกมเขาก็พยายาม save นั่นแหละนะก็เข้าใจได้แหละนะครับผมแต่มันก็เสียดายไงพอเวลามึง buff ตัวละครอื่นเรื่องอื่นแบบเป็น familiar เงี้ยไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่พอมันเป็นเรื่องที่กูรักอย่างนารูโตะอะไรเงี้ยก็แอบมีความเสียดายเล็กน้อยและอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็คือว่าไอ้ familiar เนี่ยผมว่ามันดูค่อนข้างล็อก Monarch ไงก็ไม่รู้นะไอ้ความสามารถที่มันขายวางๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ว unit นี่มันวางได้3ตัวแล้วมันไอ้เหี้ยมันจะคิดยังไงวะอันนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบไอ้เหี้ยอะเราวางตัวแรกแล้วตัวแรกเรา up เต็มแล้วเราสามารถวางได้3ตัวนี่แล้วจังหวะการขายวางมันจะนับอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะไม่อยากคิดให้ปวดหัวนะครับผมแต่กูว่าตัวละครนี้ได้ Monarch มายังไงก็น่าจะเก่งสุดอยู่แล้วแต่คำถามคือเราควรจะกดหา Monarch ให้มันไหมกูว่าอันนี้ตอบยากอยู่เหมือนกันนะครับผมถ้าเป็นมือใหม่นะครับไม่มี Monarch สักตัวเลยเดี๋ยวชิบกูว่ามึงอย่าหาเลยนะผมว่าพวกคุณไปหาตัวระดับ Vanguard ใหม่ๆ Monarch น่าจะโอเคกว่านะครับผมคือตัวนี้ผมว่ามันไม่น่าจะเก่งขนาดนั้นนะไม่ได้เหมาะเป็น Monarch ตัวแรกของรหัสเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่เล่นเกมนี้มานานนะครับคุณมีโอบิโตะ Monarch อยู่แล้วนะครับอันนี้คุณกำไรเต็มๆและถ้าสมมุติแบบคุณเล่นเกมนี้มาระดับหนึ่งแล้วตัวตึงๆในรหัสก็มีตัวระดับ Vanguard มี Monarch หมดแล้วอะไรเงี้ยแล้ว เชื่อผมก็ไม่จำเป็นต้องกดไอ้เหี้ยนี่อยู่ดีปะวะอ้าวแล้วตัวเหี้ยนี่มันควรจะกดไหมล่ะเนี่ย <laughs> ก็ถ้าคุณชอบโอบิโตะนะครับแล้วคุณรู้สึกว่ารหัสคุณ reroll มันเหลือเยอะมากเลยนะครับคุณไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับอยากรู้ว่าโอบิโตะมันเก่งหรือเปล่านะครับเห็นเขาพูดกันนะครับผมอยากจะลองด้วยตัวเองนะครับก็ คุณอาจจะเหมาะกับการกดหา Monarch มันก็ได้นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับผมว่าตัวละครนี้เนี่ยมันควรหา Monarch ไหมนะครับผมใครบ้างนะครับที่เหมาะกับการหา Monarch ตัวนี้และสำคัญเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็วันนี้นะฮะถือว่าเรามาบ่นกันซะมากกว่านะครับผมแล้วก็มาอวดด้วยนะครับว่าเราได้โอบิโตะ Monarch แล้วนะฮะไอ้เหี้ยตอนกดก็ไม่ได้อัดคลิปไปด้วยนะครับน่าเสียดายสัตว์ไม่งั้นได้อีกคลิปนึงเลยเนี่ย